ปรับเกียร์ต่ำสุดเลยครับ นี่อยู่ระหว่าง stage ขึ้นน้ำตกทรายทองนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอบขาอีกไกล ค่อยกดไปปรับเกียร์ต่ำสุด ไม่ต้องเร่งนะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง วิทยาเวลาขึ้นเนินไม่เคยยอมใครเลยนะครับ แต่คุณนรสิงห์นี่ยังเนิบเนิบอยู่นะครับ ถ้าไม่มีตักมานี่นรสิงห์จะช้าสุดนะครับ ห้ามโดดนะครับใครโดดแพ้ แต่ใส่ผมจะต้องโดดแล้วครับ มือเดียวถ่ายไม่ได้ครับ ไหวโดดไม่ไหวโดด เข็นมาเข็นมาเข็นมา โอ้โหนรสิงห์แรงสุดๆครับ เหนื่อยนะครับ กูกาไล่เฮีย ขึ้นปั๊บกลับดิ
ยางรั่วครับ
เดี๋ยวป่าให้ป่าให้มีชุดป่า
ไอ้เทสไปดิ ไอ้เหี้ยหนุ่มเป็นคุยอะไรสัตว์
หนุ่มยางรั่วนะครับ
ยางรั่ว
เมื่อกี้ผมเห็นว่าเข็มมาแอบจ่อเองครับ